สวัสดีนักเรียนระดับชั้นม สี่ นะคะวันนี้ครูก็จะมาชี้แจงในเรื่องของแนวข้อสอบนะคะซึ่งแนวข้อสอบในรายวิชาประวัติศาสตร์ปลายภาคนะคะ เราจะแยกออกมาเป็นสองส่วนคือส่วนที่เป็นปรนัย กับอัตนัยนะคะข้อสอบมีทั้งหมด สี่สิบสาม สี่สิบสาม ข้อนะคะที่เป็นปรนัยเนี่ยนะคะ ทั้งหมด สี่สิบ ข้อ แล้วก็อัตนัยที่เป็นข้อเขียน สาม ข้อนะคะ โดยเนื้อหาจะครอบคลุมนะคะสามเนื้อหาหลักก็คือสุโขทัย อยุธยาแล้วก็ ธนบุรีนะคะ เออเรามาดูเนื้อหาส่วนแรกกันนะคะคือในส่วนของ สุโขทัยนะคะ มีการพูดถึงเรื่องราวของกษัตริย์ด้วยนะคะ ในสุโขทัยเนี่ยเรา ถ้านักเรียนฟังเพื่อน present เนี่ยนะคะ จะมี เนื้อหาในส่วนของราชวงศ์พระร่วงด้วยนะคะ จะถามเกี่ยวกับ กษัตริย์ในราชวงศ์พระร่วงนะคะ บุคคลที่เป็นผู้สถาปนาสุโขทัย นะคะ บุคคลหลักๆนั้น มีใครบ้างในราชวงศ์สุโขทัยนะคะ การปกครองนะคะการปกครองถ้าอย่างในสุโขทัยเนี่ยนะคะจะมีการปกครองอยู่สองรูปแบบนะนักเรียนที่เอ่อที่ที่กล่าวมาในตอนช่วง present คือพ่อปกครองลูกกับธรรมราชานะคะเราไปดูซิว่าทั้งสองแบบเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงแล้วบริบทแบบไหนถึงจะใช้รูปแบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะหรือว่าเมืองแบบใดที่ควรจะนำการปกครองแบบธรรมราชามาใช้ปกครองแบบนี้นะคะ เรื่องของลักษณะเศรษฐกิจของสุโขทัยนะคะเป็นรูปแบบใด นะคะการเสื่อมอำนาจของสุโขทัยเกิดจากสาเหตุใด นะคะไตรภูมิพระร่วง ผู้ใดเป็นคนแต่ง นะคะ ไปดูว่าสริพงษ์คืออะไร นะคะ การตกต่ำและเสื่อมอำนาจลงของสุโขทัยเนี่ยนะคะ เกิดขึ้น ในช่วงใดสมัยใดนะคะ เตาเผาเครื่องสังคโลกเราเรียกว่าอะไร นะคะนี่คือในส่วนของสุโขทัยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อด้วยกัน นะคะ และในส่วนของอยุธยาจะเริ่มตั้งแต่ข้อ สิบสอง เป็นต้นไปนะคะจะถามเกี่ยวกับเออเมืองเริ่มแรกก่อนที่จะตั้งเป็นเมืองอยุธยา นะคะ หลักฐานใดที่แสดงถึงการมีอยู่ของเมืองก่อนหน้าที่จะก่อตั้งอาณาจักรอยุธยา นะฮะ การที่อยุธยาเนี่ยมีแม่น้ำล้อมรอบเนี่ยมันส่งผล ดีอย่างไรนะฮะในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศต่างๆเราจะเห็นว่าเออในอยุธยาเนี่ยมันจะมีแม่น้ำล้อมรอบใช่ไหมฮะทั้งป่าสักเจ้าพระยาแล้วก็ลพบุรีแบบเนี้ยนะฮะมันส่งผลดียังไงนะฮะอันนี้ถามเชิงวิเคราะห์มีประมาณสามข้อด้วยกันที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของอยุธยานะฮะเพราะว่าจุดๆนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้อาณาจักรอยุธยาเนี่ย มี เอ่อ อายุ นะฮะตั้งอยู่ยาวนานเลยสี่ร้อยกว่าปีเนี่ยนะฮะเรื่องของที่ตั้งเนี่ยมีส่วนนะนักเรียนต้องไปดูตรงจุดๆนี้มานะฮะ เหตุใดนะฮะอยุธยาเนี่ยถึง ถึงเป็นอาณาจักรที่เป็นศูนย์กลางทางการค้านะคะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ความเชื่อเรื่องของกษัตริย์ในอาณาจักรอยุธยาเนี่ยเขาเปรียบกษัตริย์เป็นดั่งกับอะไรนะฮะ เรื่องของชนชั้นต่างๆในในอยุธยานะฮะอันนี้ออกนะฮะ จิตรกรรมฝาผนังใน อยุธยาเนี่ยนะฮะมักจะเขียนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร นะฮะสินค้าส่วนใหญ่ที่อยุธยาทำการค้าขายเนี่ยนะ ส่งออกใดๆต่างๆเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหน การประกอบอาชีพของคนอยุธยา นะฮะในเรื่องของชนชั้นเนี่ยออกนะฮะเยอะเลยนะฮะ เรื่องของราชวงศ์อยุธยาเนี่ยในอยุธยาเนี่ยจะมีราชวงศ์อยู่ใช่ไหมฮะเช่นราชวงศ์อู่ทองราชวงศ์เออ สุโขทัยราชวงศ์ปราสาททองราชวงศ์สุพรรณบุรีราชวงศ์บ้านภูหลวงแบบเนี้ยเธอ อันนี้ต้องไปอ่านมานะคะ ปฐมกษัตริย์ของอยุธยานะฮะ ในสมัยใดที่เป็นสมัยที่เจริญรุ่งเรืองมากๆเลยของอยุธยา การตกต่ำและเสื่อมสลายของอาณาจักรอยุธยาเกิดขึ้นจากอะไร นะฮะจตุสดมออกนะนักเรียนจตุสดมออกถึงสองข้อนะลองไปอ่านดูนะฮะ บริษัท ที่ชาวฮอลันดามาตั้ง การค้าขายกับอยุธยาเนี่ยนะฮะชื่อว่าอะไรมีตัวอักษรย่อด้วยนะฮะอันนี้ มีตัวอักษรย่อด้วยต้องไปหาคำตอบมาแล้วล่ะนะฮะ เงินที่ใช้อย่างแพร่หลายนะฮะในแถบ ในในอยุธยาเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ถามเรื่องเกี่ยวกับภาษี ภาษีต่างๆของคนอยุธยาด้วยนักเรียนลอง ไปดูเนื้อหาของภาษีเช่นสกอบและฤชาสองสิ่งนี้แตกต่างกันอย่างไรนะฮะ เรื่องศักดินา ของคนในอยุธยาเช่นศักดินายี่สิบห้าไร่ศักดินาหนึ่งร้อยไร่แบบนี้มันหมายถึงอะไร นะฮะ ลักษณะของไพร่ สามประเภท ไพร่หลวงไพร่สมไพร่สวยนะฮะอันนี้ออกข้อสอบนะในส่วนของอยุธยานี่ออกเยอะนะฮะ อยุธยานี่ออกตั้งแต่ข้อสิบสองจนถึงข้อที่สามสิบห้าเลยนะฮะ ข้อสิบสองถึงสามสิบห้านะ เยอะมากนะฮะต้องไปอ่านเพราะว่าเนื้อหาในส่วนของอยุธยาเนี่ยช่วง present คือมันเยอะจริงๆนะฮะ ถ้านักเรียนจำเนื้อหาใดๆต่างๆไม่ได้นะฮะบอกให้เพื่อนนำสไลด์เนี่ยส่งเข้าไปในกลุ่มก็ได้นะฮะเซฟเป็นภาพแล้วก็สร้างเป็นอัลบั้มนะลงไปในกลุ่ม ไลน์นะฮะ เออและในส่วนห้าข้อสุดท้ายนะคะคือในส่วนของอาณาจักรธนบุรีอาณาจักรธนบุรีเนี่ยเออเป็นอาณาจักรที่เนื้อหาน้อยที่สุดนะคะเพราะว่ามีกษัตริย์เพียงแค่พระองค์เดียวแล้วก็มีช่วงอายุ อยู่แค่เพียงสิบห้าปีเท่านั้นนะคะก็จะมีเนื้อหาน้อยนะเช่นกษัตริย์คนที่เออเกี่ยวกับธนบุรีเนี่ยคุณคุณต้องรู้แล้วล่ะนะคะว่าคือใครนะคะเขามีบทบาทอย่างไรนะคะทำไมกษัตริย์คนนี้ถึงย้าย เมืองมาตั้งในแถบ ธนบุรี เมื่อมาตั้งเมืองเสร็จแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะคะเธอลองจินตนาการดูซิว่าเมืองที่มันเพิ่งตั้งใหม่อ่ะมันจะมีปัญหาอะไรบ้างเราเราพูดกันไปในคาบนะฮะ ผู้ที่ปราบดากษัตริย์ ของธนบุรีลงคือใครนะฮะ ประมาณนี้ ห้าข้อคุณก็คือตั้งแต่ข้อ สามสิบหก นะฮะ ถึงสี่สิบ นะฮะและมาในส่วนของอัตนัยนะคะคุณอัตนัย คือข้อเขียนสามข้อนะฮะนักเรียน อันนี้ต้องตั้งสตินะคะใครจะเอ้อระเหยโดยที่ไม่อ่านอะไรเลยนะคะนักเรียนไม่มีทางทำข้อสอบได้แน่นอนนะคะ อัตนัยเนี่ยจะมีบทความให้นักเรียนอ่าน สาม บทความนะคะสามบทความ บทความแรกเป็นเกี่ยวกับเอ่อสุโขทัยนะคะก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของสุโขทัย บทความที่สองเป็นบทความเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยานะคะ และบทความที่สามเป็นบทความที่เกี่ยวกับธนบุรีนะคะนักเรียนต้องอ่านทั้งสามบทความนี้ นะคะเพื่อตอบคำถามสามข้อ นะคะ ในช่วง ข้อสอบช่วงที่สองนะคะคุณต้องอ่านนะคะคุณไม่อ่านคุณไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างแน่นอนนะคะเมื่ออ่านแล้วนักเรียนต้องคิดตามด้วยนะคะ เช่น คำถามข้อแรกเนี่ยนะคะเกี่ยวกับ สุโขทัยเนี่ยนะคะจะเกี่ยวกับเรื่องระบบพ่อปกครองลูกนะคะ คำถามข้อที่สองของอยุธยาจะเกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมและที่ตั้งของอาณาจักรอยุธยานะคะและข้อสุดท้ายจะถามเกี่ยวกับ โดยรวมเลยนะคะโดยรวมเลยเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะ นะคะเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะทั้ง สาม อาณาจักรเลยนะคะว่า มีอิทธิพลมาจากอะไรการสร้างงานศิลปะกรรมต่างๆเนี่ยนะคะคนเรามักมี inspiration นะคะเขามี inspiration มาจากอะไรนักเรียนจะรู้ได้ยังไงคะ ก็ต้องอ่านบทความที่อยู่ด้านหน้านะคะเป็นบทความยาวประมาณ หนึ่งหน้ากระดาษนะคะ คุณ เพราะฉะนั้น ตั้งใจสอบนะคะ ถามว่าจะไม่ทำในช่วงที่สองได้ไหมยากจังเลยบทความนะคะได้นะคะมีคะแนนสิบคะแนนค่ะ อันแรกนะคะมีคะแนนยี่สิบคะแนนนะคุณถ้าคุณมั่นใจว่าคุณคุณทำในส่วนของช้อยผ่านและได้เต็มเนี่ยนะคะคุณจะไม่ทำช่วงที่สองก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ โชคดีนะคะสำหรับการทำข้อสอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ในส่วนวันนี้ครูเออบอกแนวข้อสอบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ